ใครว่างานหนักไม่เคยทำร้ายใคร ล่าสุดทำให้ครูคนหนึ่งเลือกจบชีวิตลง เพราะเหนื่อยล้าต่อภาระที่ต้องแบกรับ คือทั้งต้องรับหน้าที่สอนภาษาอังกฤษ ทั้งต้องควบตำแหน่งครูการเงิน เครียดสะสมหาทางออกไม่เจอจนต้องขอลา ก่อนเลือกวาระสุดท้ายให้ชีวิตครูมัด เขียนระบายในจดหมายทิ้งไว้ว่า เธอเครียดสะสมและเหนื่อยล้าที่ต้องดูแลงานการเงินที่ไม่เป็นระบบของโรงเรียน คือให้เบิกก่อน แล้วค่อยเคลียร์เอกสารทีหลัง แถมพอมีปัญหา ความซวยก็มาอยู่ที่เธอ จนต้องรับจบคนเดียว แน่นอนว่าครูสาวเคสล่าสุดไม่ใช่รายแรกที่ต้องกลายเป็นเหยื่อของระบบการศึกษา จากภาวะต้องแบกรับภาระที่เกินกว่าหน้าที่ เพราะก่อนหน้าก็มีครูบรีธครูสาวที่เลือกลาออกจากอาชีพในฝัน จากที่เคยหวังว่าจะได้ปั้นอนาคตของชาติ แต่กลับต้องเจองานที่ไม่ใช่การสอนหล่นทับมากมาย ตรงกับผลการสำรวจจากเครือข่ายครูขอสอนที่ระบุเอาไว้ว่าครูไทยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องทำงานเกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน แถมยังมีจำนวนอีกเกินครึ่ง ต้องทำงานอื่นที่ไม่ใช่การสอน ไม่ว่าจะงานเอกสารธุรการและเวรครู เกี่ยวกับเรื่องนี้ ตัวแทนคุณครูอย่างครูทิว ธนวรรธน์ สุวรรณปาลจากกลุ่มครูขอสอนบอกกับทีมข่าวว่าในบรรดางานพวกนี้สิ่งที่ครูหลายคนไม่อยากทำเลย ก็คืองานการเงินพัสดุและการดูแลอาหารกลางวัน เพราะเป็นงานที่มีกฎระเบียบยิบย่อยมากมาย และถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมาก็อาจถึงขั้นติดคุกได้เลยทีเดียวผลักให้ครูที่รับผิดชอบหน้าที่เหล่านี้ต้องเผชิญกับความเครียดและแรงกดดันสูงมาก
เวลาที่ครูไปอบรมครูการเงินพัสดุเนี่ยเขาจะพูดว่าสอนผิดก็สอนใหม่ได้ หรือไม่สอนก็ได้ แต่ถ้าทำการเงินทำพัสดุผิดเนี่ยอาจจะติดคุกได้ มันก็สะท้อนวิธีคิดหลาย ๆ อย่างแล้วทำให้ครูที่อยู่ในตำแหน่งเนี้ยไม่มีความสุขเนาะมันไม่มีใครถูกบรรจุมาเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุโดยตรง ทุกคนบรรจุมาเป็นครูผู้สอน แต่ต้องมาทำงานพวกนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ครู suffer กันมากๆ
พลังงานที่หนักเกิน limit ไม่ได้ทำให้ครูเครียดจนลาออก หรือเลือกจบชีวิตลงอย่างเดียวเท่านั้น บางงานก็ทำให้ครูต้องเสี่ยงอันตรายด้วย อย่างครูเวรที่ต้องคอยทำหน้าที่เฝ้าโรงเรียน ซึ่งมีเคสหนึ่งในเชียงราย ครูสาวถูกคนบุกมาทำร้าย หวังทำอนาจารเพราะต้องอยู่เวรในวันหยุดตามที่ได้รับมอบหมาย จนต้องมีการเรียกร้องให้เลิกระบบครูเวรทั่วประเทศ สะท้อนให้เห็นว่าระบบการศึกษาไทย แทบไม่เคยคิดแก้ปัญหาพนักงานครูเลย กระทั่งเกิดเหตุก่อนถึงเริ่มมีการเคลื่อนไหวบางอย่าง เทียบกับครูในประเทศที่เจริญแล้ว เห็นได้ชัดว่าหน้าที่จะมีแค่การสอนเป็นหลัก อาจจะมีบ้างที่ต้องทำงานจิปาถะแต่ก็ถือว่าน้อยมาก ไม่ได้ทำครอบจักรวาลเหมือนครูไทย อย่างในฟินแลนด์และญี่ปุ่น ภารกิจหลักของครูคือการสอนเตรียมเนื้อหาสอบวัดผล และติดตามประเมินนักเรียน ซึ่งครูญี่ปุ่นจะงานเยอะกว่าครูในฟินแลนด์ เพราะต้องดูแลความประพฤตินักเรียนนอกเวลาเรียนด้วย ซึ่งยังถือว่าอยู่ในบทบาทของการเป็นครู ไม่ได้ต้องทำงานจับฉ่ายเหมือนครูไทยที่มีทั้งงานด้านบัญชี ประเมินโครงการ ต้อนรับผู้ใหญ่ หรือแม้แต่จัดนิทรรศการ เพราะระบบเหมารวมไปแล้วว่างานเหล่านี้มีผลต่อการเลื่อนขั้นหรือขึ้นเงินเดือน
ซึ่งงานพวกนี้มันไม่มีใครอยากทำหรอก แต่พอถ้าเกิดสั่งให้ทำแล้วไม่ทำก็ถือว่าคุณบกพร่อง หรือว่าคุณปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้ ผลคะแนนการปฏิบัติหน้าที่คุณก็จะลดน้อยลง
คำถามคือ ทำไมโรงเรียนไม่จ้างเจ้าหน้าที่เฉพาะมาดูแลงานยิบย่อยต่างๆ แล้วปล่อยให้ครูได้ทำหน้าที่สอนของตัวเอง ครูทิวช่วยเฉลยให้ฟังว่า จริงๆ แล้วมีตำแหน่งที่เรียกว่าบุคลากรทางการศึกษา สามสิบแปด ข้อวงเล็บ สอง เป็นข้าราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบพวกงานธุรการการเงินพัสดุ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการกำหนดเอาไว้ด้วยว่า แต่ละโรงเรียนจะมีเจ้าหน้าที่แบบนี้ได้กี่คนตามขนาดโรงเรียน แต่ปัญหาคือในทางปฏิบัติจริง พอถือเป็นพนักงานราชการทางโรงเรียนเลย ไม่มีอำนาจสั่งบรรจุ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ส่วนนี้เลยไม่เคยถูกจัดให้ไปอยู่ตามโรงเรียนต่างๆ ส่วนบางโรงเรียนที่พอจะมีเงินจ้าง เจ้าหน้าที่เหล่านี้ที่ไม่ใช่ข้าราชการทำได้มากสุดก็แค่คีย์ข้อมูลจัดเอกสาร แต่ไม่มีอำนาจจัดซื้อจัดจ้าง ไม่สามารถเซ็นรับรองเอกสารได้ สุดท้ายงานทุกอย่างเลยวนกลับมาอยู่ที่ครูอยู่ดี
เจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็ไม่สามารถรับผิดชอบพวกนี้ได้เต็มๆทำเต็มที่ก็คือคอยช่วยคอยคีย์ข้อมูลคอยรับนั่งประจำสำนักงานแต่สุดท้ายครูก็ต้องมาทำอยู่ดีเพราะว่าต้องอาศัยข้าราชการที่เป็นคนมีอำนาจในการเซ็น